เอาละผมสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับ ตอนนี้เรียกได้ว่ามีหลาย ๆ อย่างเนี่ยเกิดขึ้นใน Grow a Garden นะครับไม่ว่าจะเป็นบัคลิงหรือบัคฟักไข่นะครับหรือจะเป็นการเอ่อหาเหรียญเซนหรือจะเอาแต้มเซนหรือยังไงก็แล้วแต่นะทุกคนนะครับอันดับแรกเลยเนี่ยเผื่อหลาย ๆ คนจะไม่ได้ทำแต่ผมว่าหลาย ๆ คนน่าจะทำแต่ตอนนี้น่าจะไม่ได้แล้วก็คือบัคของลิงผมว่าน่าจะทำไม่ได้แล้วล่ะมั้ง เห็นเขาบอกว่าวางบ่อแล้ววางลิง แล้วก็ใส่ตัวที่เราอยากทำแล้วก็ออกเกมนะทุกคน แต่ก็จะมีปัญหาตามมาบางคนก็บอกพอเอาตัวบั๊กเนี่ยไป trade ได้เพื่อนก็อยู่ๆก็แบบเหมือนโดนบล็อก trade อะไรไม่ไม่แน่ใจเหมือนกันทุกคน ส่วนตัวแล้วผมเนี่ยทำไม่ได้เหมือนกัน เพราะผมทำแล้วเนี่ยไดโนเสาร์ผมอ้าปากค้างอ่ะงงกับพังงาพังงาพังงาอ่ะผมก็เลยไม่ทำแล้ว <laughs> อันนี้ก็จะเป็นสิ่งแรกที่เกิดขึ้นนะหลายๆคนเนี่ยก็พยายามทำรวมถึงผมด้วยนะ แต่ผมมาทำไม่ได้นะพอทำไม่ได้ผมก็ไม่เอาแล้วเพราะว่าน่าจะไม่ได้แล้วละมั้ง แล้วก็สำหรับในเรื่องต่อมานะทุกคนที่อยากจะแบบแนะนำนะครับ คือตอนแรกเนี่ยใครที่แบบ max level ตรงนี้แล้วใช่ไหมตรงอ่าต้นเซนตรงนี้ทุกคนตรง quest ตรงนี้นะครับใครถึง max level เจ็ดแล้วเนี่ยผมก็ไม่ค่อยอยากแนะนำให้ทำใช่ไหมแต่หลังจากที่ผมลองเล่นไปเล่นมาลองผิดลองถูกมาเนี่ยผมว่าเอาผลไม้ไปใส่ก็ไม่แย่เหมือนกัน อันนี้เนี่ยต้องบอกว่าแบ่งได้เป็น สอง ทางแล้วกันนะทุกคนคือด้วยความที่ว่าจุดหลักของผมเนี่ยในอัปเดตนี้เนี่ยคือผมอยากได้ไข่เอาไปเปิดใช่ไหมก็คืออยากจะได้เนี่ยทุกคนก้าวหางกับเขาบ้างนะครับ แต่ปรากฏว่าร้านนี้เนี่ยไข่มาขายยากมากถึงแม้จะเป็นระดับ legend นะผมแบบทั้งรีร้านคือได้ช้ามากดูผมก็เตรียมเงินไว้เป็นพันแล้วอะหาได้ค่อนข้างง่ายนะสำหรับแต้มเงินเซนอะไรพวกเนี้ยแต่ถ้าทุกคนเนี่ยนำผลไม้เนี่ยไปให้อาตมาเนี่ยเมื่อครบ สามร้อยยี่สิบห้า เนี่ยเราจะได้ไข่หนึ่งฟองครับแล้วก็ได้เอ่อแพ็คสุ่มอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้นะทุกคนแบบคร่าวๆนะครับนะผมก็เลยแนะนำว่าถ้าใครแบบอยากได้ไข่ใช่ไหมเขาคือไข่ใส่มันไข่ใหม่แล้วกันนะทุกคนให้นำผลไม้เนี่ยมาใส่ตรงอาจารย์ตรงนี้ดีกว่านะครับอย่าไปใส่ตรงแรคคูนเลยแรคคูนก็จะได้แต้มเงินใช่ไหมแล้วก็รอซื้อ อันนี้เนี่ยถ้าครบ สามร้อยยี่สิบห้า แต้มได้เลยนะทุกคนได้ไข่เลยหนึ่งฟองนะครับคือจะเร็วกว่าผมว่าโอเคกว่านะทุกคน ส่วนสำหรับใครอยากทำบัคไข่เปิดเร็วภายในหนึ่งวิหรือเสร็จเลยเนี่ยอันนี้ต้องบอกว่าผมไม่รู้ว่าทำถูกสูตรหรือเปล่านะแต่ก็เดี๋ยวจะลองทำให้ดูนะครับเพราะผมทำแล้วรู้สึกแปลกๆผมว่าน่าจะมีข้อแม้อยู่อันดับแรกให้เราเข้าไปในเกมเนี่ยสัก สองถึงสาม นาทีก็คือสามนาทีเลยดีกว่านะครับเพราะว่าสามนาทีเนี่ยเดี๋ยวเราจะสลับสวนได้นะครับเราจะใช้ตู้จดหมายตรงนี้ในการสลับฟาร์มนั่นเองนะเวลาเราสลับสวนเนี่ยเขาจะแบบ เหมือนแบบ skip เวลาให้นะทุกคนเราก็ทำการเตรียมไข่ที่เราอยากจะ ฟักนะทุกคนแต่หลังจากที่ผมดูเนี่ยเหมือนเขาจะ skip เวลาให้เราประมาณชั่วโมงหนึ่งอะฟักแบบสี่ สี่ห้าชั่วโมงก็ไม่ได้นะเท่าที่ผมสังเกตนะประมาณสักชั่วโมงกว่าอันนี้อย่าวางตามผมนะแต่ผมใช้ดูเวลานะครับอย่าวางตามผมเห็นไหมเอาอันนี้สี่ชั่วโมงเดี๋ยวผมจะลอง test ให้ดูอย่างไข่ summer อย่างไข่ summer เนี่ยจะต้องรอถึง ยี่สิบ นาทีนะทุกคนแต่ถ้าทุกคนใช้สูตรนี้เนี่ยจะเปิดได้เลยเอาละครับเตรียมพร้อมนะทุกคนรู้หรือยังร้านกาวิปช็อปมีผึ้งดิสโก้ขายด้วยและก็ combo butterfly นอกจากจะมีการเติมไอเทมต่างๆเรายังมีเติม Robux รวดเร็วปลอดภัยแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อยากจะเติม map ไหนให้มาที่สินค้าทั้งหมดและคลิกเข้าไปเลยเลื่อนลงมาข้างล่างหา map ที่พวกเราต้องการจะเติมอย่าง Grow a Garden ที่ยอดฮิตสุดๆในตอนนี้คิดถึงการเติมให้คิดถึงกาวิปช็อปเมื่อเรา skip สวนเนี่ยให้เรารีบวางไข่ก่อนหน้าจอจะเป็นแบบสีขาวนะทุกคนเพราะฉะนั้นเข้าไปปุ๊บรีบวางโอเคเต็มพร้อมหนึ่งสองสามปุ๊บโหลดฟาร์มมานะครับแล้วก็ลงไข่ปั๊บนี่ลงไข่อ้าวลงไปอ่าลงแรอ่าลงไข่เพิ่มอีกหลังจากนี้รอหน้าจอเป็นสีขาวนะทุกคนนะครับแล้วไข่ก็จะแบบโตเห็นไหมแต่อันนี้ไม่โตอันนี้โตเลยนะสงสัยแบบลงช้าไปหน่อยนะทุกคนเห็นไหมอันนี้ก็จะเป็นแบบสูตรฟักกันนะทุกคนสูตรฟักไข่แล้วก็จะได้เลยในทันทีนะครับคือถ้าเราลงช้าเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้นะทุกคน <laughs> เพราะฉะนั้นต้องแบบรีบนิดนึงเนื้อวันนี้ก็จะเป็นสูตรแบบฟักไข่อันนี้ลองไปดูได้ทุกคนลองไปดูได้นะถ้าทุกคนทำติดเนี่ยถึงแม้จะเป็นไข่เซนเนี่ยเขาก็จะแบบเหมือนลดเวลาให้นะทุกคนจากแบบผมเคยลอง mythic มั้งมีไข่ mythic ประมาณกี่ชั่วโมงนะจำไม่ได้นะก็ลดไปประมาณชั่วโมงสองชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยถ้าไม่ติดเราก็รอเกอร์ เราได้พูดถึงการบั๊กต่างๆไปในเกม Grow a Garden แล้วใช่ไหมทุกคนเดี๋ยวเรามาดูชีวิตประจำวันของผมบ้างเอ้ยทุกคนหยุดดูกันบ้างสิสำหรับชีวิตประจำวันของผมเนี่ยทำอะไรบ้างนะครับก็คือผมเนี่ยจะทำการเอ่อเอา moon cat ออกมาก่อนเนี่ยแล้วก็ทำการเก็บเลยนะโอ้แต่ไม่ค่อยจะออกดอกออกผลนะเพราะว่าช่วงนี้มัวแต่จะทำบั๊กออกเกมไงสิบนาทีบ้างครึ่งชั่วโมงชั่วโมงบ้างอะไรเงี้ยนะก็เลยแบบไม่ค่อยจะติดสถานะเท่าไหร่โอ้โหได้หลายอันนะเมื่อกี้เมื่อกี้ได้หลายอันนะเก็บเก็บให้หมดเลยก็ได้นะทุกคนผมเห็นบางคนเนี่ยเขามีชิ้นเดียวนะเขาน่าจะดวงดีจัดมั้งเขา lucky แบบเขา lucky จนเขาเต็มกระเป๋าอะแบบเก็บชิ้นเดียวแต่เขา lucky จนแบบเต็มกระเป๋าทุกคนนึกภาพออกปะเก็บแล้วไม่หายสักทีอะเก็บแล้วอยู่ไงก็อยู่อย่างนั้นนะจนกระเป๋าเต็มอะแล้วผลยังอยู่อีกนะนะเนี่ยทุกคนเนี่ยเขาเก็บเงี้ยเขาเก็บเงี้ยเรื่อยๆอะเนี่ยอย่างเงี้ย <laughs> ผมได้มาเจ็ดอันแต่คนที่ผมพูดถึงไปก่อนนะเขาเก็บแบบได้เป็นร้อยอันนะจนกระเป๋าเต็มอ่ะผลเขายังอยู่อ่ะทุกคนคิดดูเดี๋ยวมาแล้วเราก็เอามาใส่ตรงอาจารย์ตรงนี้นะครับโอเค นี่เห็นบ้าได้แล้วครับเอ่อสำหรับไข่อ่ะไม่ได้ไข่แล้วล่ะได้แต่แพ็คมาทุกคนเดี๋ยวนะไม่ได้ไข่เฉยเลยได้แพ็คกันหรือเป็นซึมเดี๋ยวผมจะลองดูอีกสักครั้งหนึ่งนะทุกคนก็คือทำไมเขาไม่ได้ไข่ปกติต้องได้นะนี่เลยเอาเครื่องมือเก็บเกี่ยวลองมาสำหรับมะพร้าวเนี่ยผมจะไม่ปีนขึ้นไปเก็บนะเหนื่อยครับใช้ไม้เก็บเอาเลยนี่ดูมะพร้าวเนี่ยโอ้โหออกดอกออกผลแบบเยอะมากนะทุกคนอันนี้ก็คือถ้าไหนเราขี้เกียจกระโดดเก็บแล้วก็อันนี้เลยทุกคนเนี่ยใช้ไม้ไปเลยครับแต่อันนี้ดูเหมือนว่าจะไม่ค่อยติดเลยนะมะม่วงเก็บให้หมดเลยแล้วกันไหนๆก็ไหนๆแล้วครับแต่อย่างที่บอกผมแบบไม่ได้ on เกมทิ้งไว้ไงมัวแต่จะแบบจะทำบั๊กเหมือนชาวบ้านชาวช่องแล้วอะแล้วก็นี่เลยทุกคนสำหรับแบบตัวปั๊มแต้มผมเลยนะ sugar apple นะครับติดบ้างไม่ติดบ้างทุกคนสงสัยผมน่าจะต้องมา on เกมเยอะๆแล้วล่ะเดี๋ยวมาดูนะครับว่ารอบนี้จะได้ไข่หรือเปล่าแต่ปกติอะผมทำแล้วผมได้นะหรือจานเขาเหลี่ยมผม ฮะหมับไม่ค่อยได้ออนะ ปกติผมได้เป็นพันนะ รอบหนึ่งผมได้เป็นพันนะอย่างน้อยขั้นต่ำต้องได้สักสามฟองอะอะใส่ปะหมับโอ้โหไม่ถึงด้วย ยังไงก็ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยแล้วกันนะครับทุกคนขอบคุณมากครับผม